มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์
นักนายกรัฐมนตรียืนยันว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้กำกับติดตามการดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลในทุกมาตรการอย่างใกล้ชิดซึ่งราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นในขณะนี้ส่งผลกระทบทั่วโลกไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับหากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างยูเครนรัสเซียคลี่คลายแนวโน้มราคาน้ำมันดิบโลกก็จะลดลงที่ผ่านมารัฐบาลได้มีมาตรการดูแลราคาน้ำมันผ่านกองทุนน้ำมันรวมทั้งปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล3บาทต่อลิตรมีผลถึง20พฤษภาคมนี้ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนได้ส่วนหนึ่งครับ ท่านนายกรัฐมนตรียังสั่งเตรียมความพร้อมมาตรการต่างๆเพื่อลดผลกระทบที่มีต่อผู้ที่มีรายได้น้อยและเพิ่มอุปสงค์หรือแรงซื้อภายในประเทศพร้อมกับย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินมาตรการต่างๆอย่างรอบด้านเพื่อเดินหน้าประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปให้ได้ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ